น้องๆหลายคนคือสิทราบกันแล้วอยู่เนาะจ้าว่าสำหรับเรื่องราวของยาเสพติดนะคนที่สิเข้ามาเฮ็ดงานในประเทศเกาหลีแบบถูกต้องตามกฎหมายคันเขามา เอ่อมีรายชื่อบินเข้ามาในประเทศเกาหลีแล้วก็ต้องมีการตรวจสารเสพติดเนาะจ้า อ่าสำหรับน้องๆที่ สิเข้ามาเฮ็ดงานในประเทศเกาหลีน่ะ ค่ะผู้ใด เอ่อมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดน่ะก็พยายามก่อนสิออกเดินทางก็จักอาทิตย์หนึ่งก็ห้ามเสพเนาะจ้ะห้ามเสพสารเสพติดเพราะว่ามาฮอดไอ้เวลากักตัวอยู่ประเทศเกาหลีสี่ประมาณ สามสี่ มื้อเนี่ยเขาก็สิตรวจมีการตรวจหาสารเสพติดตรวจหาโรคต่างๆโรคต้องห้ามต่างๆเนาะจ้ะที่ทางเกาหลีเขาต้องห้าม แล้วก็ยังมี ที่พี่แก้วสิออกมาเตือนก็เพราะว่ายังมีน้องบางคนเนาะจ้ะที่แบบว่าเขามา อุตส่าห์ได้บินมาเฮ็ดงานในประเทศเกาหลีแล้ว ซึ่งขั้นตอน ก็คงสิรู้กันว่ามันยุ่งยากเนาะจ้ะบ่ว่าสิเรียนภาษาบ่ว่าสิสอบแล้วก็สอบผ่านแล้วรอสัญญาจ้างอีกเนาะจ้ะแล้วก็หลังจากรับสัญญาจ้างก็มีขั้นตอนนู่นนี่นั่น กว่าสิได้บินมาได้เนี่ยก็ลำบากก็ใช้เวลาพอสมควรพอบินมาฮอดแล้วมาเจอ ตรวจเจอสารเสพติดเนาะจ้ะก็ต้องถูกส่งกลับทันทีเนาะจ้ะแล้วก็ถูกระงับห้ามเข้าประเทศเขาอีกเลยด้วยซ้ำไปเนาะจ้ะถือว่ามันเป็นการตัดอนาคตอย่างแรงเลยเนาะจ้ะพี่ว่า อ่าโดยเฉพาะอ่ายาเสพติดทุกคนก็ต้องรู้กันอยู่แล้วเนาะจ้ะว่ามันมีอิหยังแหน่ที่เขาห้ามๆกันเนาะจ้ะ อ่าที่สำคัญก็คืออ่ากัญชาเนาะจ้ะบางคนอาจจะบ่รู้ว่ากัญชานี่พี่แก้วก็เคยเตือนไปแล้วว่ากัญชานี่สำหรับประเทศเกาหลีผิดกฎหมายเนาะจ้ะ ถึงประเทศไทยจะถูกกฎหมายแล้วสามารถ อ่ากินสามารถจำหน่ายปลูกอิหยังได้แต่ว่าอยู่ประเทศเกาหลีเขาก็ยังผิดกฎหมายอยู่คันเจอคันเขาตรวจเจอกัญชาในเลือดเราในเยี่ยวของในเยี่ยวในฉี่ของเราเนาะจ้ะเขาก็ คือส่งกลับทันทีเนาะจ้ะแล้วก็ห้ามเข้าประเทศโดยเด็ดขาดเพราะฉะนั้นพี่แก้วก็เลยมาเตือนสั้นๆเนาะจ้ะสำหรับน้องๆที่สิเดินทางมาประเทศเกาหลีเฮ็ดงานแบบถูกต้องตามกฎหมาย อย่ากินอิหยังที่มีส่วนผสมของกัญชาก่อนออกเดินทางเด็ดขาดเนาะจ้ะเพราะฉะนั้นถ้าเขาตรวจพ้อแล้วคุณก็หมดอนาคตทันทีเนาะจ้ะอันนี้พี่แก้วก็ขอออกมาเตือนสั้นๆเนาะจ้ะถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพี่แก้วในด้วยจ้าแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปถัดไปบ๊ายบายสวัสดีค่ะ